วันนี้จะเล่าเรื่องราวของศาลเจ้าปู่อุปหาสที่หลายๆคนรอคอยกันนะฮะส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านจะเรียกศาลเจ้าปู่นะฮะยังไม่รู้จักชื่อกันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านที่นี่จะนับถือศาลนี้เป็นอย่างมากนะครับเมื่อก่อนจะมาทำพิธีตรงนี้นะครับมีไม้กระดานวางอยู่ประมาณ สามสี่ แผ่นนะฮะแล้วก็จะมีพวกขันห้านะบางคนก็เรียกว่าสวยนะครับตอนที่เขาทำพิธีบนกันหรือแก้บนกันก็จะมีสวยวางเต็มไปหมดเลยนะฮะก็จะมีพวกพวงมาลัยนะครับมีช้างมีม้าเป็นรูปปั้นเล็กๆน้อยๆวางไว้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นชุดของข้าวจ้ำนะครับจะใส่ตอนทำพิธีนะฮะก็จะมีเสื้อนะครับแล้วก็มีผ้าขาวม้าเป็นชุดส่วนตัวของผู้ทำพิธีนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าข้าวจ้ำนั่นเองนะฮะส่วนด้านหลังของศาลนะก็จะมีห้องครัวไว้ทำกับข้าวนะฮะเก่าแล้วนะก็จะมีตรงแท่นปูนตรงนี้ในทุกๆปีในการแก้บนนะครับก็จะมาล้มหมูกันตรงนี้นะฮะเมื่อล้มหมูหรือทำอะไรต่างๆ ก็จะมาทำกับข้าวกันตรงนี้ครับเป็นปูนเก่าๆแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีใครมาใช้งานแล้วนะการแก้บนส่วนใหญ่ก็จะมาแก้ช่วงสงกรานต์กันนะครับศาลเจ้าปู่อุปหาสหลังนี้นะครับถูกบูรณะมาหลายรุ่นแล้วนะจากเมื่อก่อนเป็นศาลเล็กๆนะครับมีแค่ขวามือฝั่งเดียวเนาะแต่เมื่อชาวบ้านขอพรได้ตามสมหวังดั่งใจนะครับก็มาสร้างเพิ่มสร้างเติมกันไปนะและผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นลูกหลานของที่นี่เหมือนกันนะครับได้สร้างรูปปั้นพ่อปู่อุปหาสไว้นะตอนแรกความคิดของผมว่าจะให้เจ้าปู่เนี่ยเหยียบหัวช้างไว้นะช่วงระหว่างการปั้นอยู่นะครับจู่ๆผมก็เปลี่ยนใจมาเฉยเลยนะรีบโทรไปบอกช่างปั้นไว้นะครับว่าให้เปลี่ยนเป็นเหยียบหัวหมูแทนนะครับเป็นหัวหมูป่าทั้งที่แบบผมคิดได้ตอนแรกครับเป็นงาช้างสวยมากเลยนะฮะแต่จู่ๆก็เปลี่ยนใจซะงั้นนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันส่วนหน้าตาของเจ้าปู่นะช่างเขาฝันเห็นนะครับเขาก็เลยปั้นมาตามนี้เลยนะผมก็ได้ทำป้ายออกมานะฮะให้อ่านประวัติของหมู่บ้านห้วยสีเสียดท่าปลาหมู่สิบสองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับว่ามีประวัติที่มาเป็นยังไงแบบไหนบ้างนะฮะประวัติบ้านห้วยสีเสียดก็จะเกิดมายาวนานมากเลยนะครับผมอ่านให้ฟังตอนท้ายคลิปแล้วกันนะฮะหลังจากที่ผมได้สร้างเจ้าปู่อุปหาสได้สร้างขึ้นมาใหม่ที่ขาดไม่ได้เลยของหมู่บ้านของเรานั่นก็คือพานดีพานดำนั่นเองนะฮะองค์นี้ชื่อว่าพานดีนะส่วนอีกองค์หนึ่งชื่อว่าพานดำครับผมสองคนนี้จะเป็นพี่น้องกันนะครับที่ร่วมก่อตั้งหมู่บ้านห้วยสีเสียดเป็นสองคนแรกเลยนะครับตรงนี้ก็หน้าไม้หักไปนะฮะตอนที่ขนย้ายนะครับประวัติของพานดีพานดำสองพี่น้องคู่นี้นะครับผมเล่าอีกรอบหนึ่งแล้วกันเป็นบุคคลที่ถูกลืมไม่ได้จริงๆฮะกับหมู่บ้านห้วยสีเสียดก็จากไม้กระดานสามแผ่นที่กราบไหว้กันมาช้านานนะฮะตอนนี้เราก็มีรูปปั้นเจ้าปู่อุปหาสนะครับแล้วก็มีพานดีพานดำเป็นบริวารด้วยนะครับก็น่าจะครบกับศาลตรงนี้แล้วนะตามความศรัทธาและความเชื่อของหมู่บ้านของเราครับมานะครับผมได้สร้างห้องครัวใหม่นะครับถ้าคนได้ดูมาถึงจุดนี้นะครับจะเห็นห้องครัวด้านล่างที่ผมถ่ายไปก่อนหน้านี้นะฮะคือทำอะไรได้ไม่มากนะครับผมก็เลยมาสร้างให้ใหม่นะครับก็ให้มีซิงค์ล้างจานครับมีก๊อกน้ำนะครับไปถึงถ้วยชามลามแหลมกระมังหม้อไหอะไรทั่วๆไปเวลาใช้งานหรือทำกับข้าวกับปลาอะไรกันแบบนี้ฮะก็ได้สะดวกมากขึ้นนะและอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นคือห้องน้ำนั่นเองนะฮะผมได้เล็งเห็นว่าคนมาแก้บนเยอะนะครับทั้งหมู่บ้านเลยเวลาจะใช้บริการห้องน้ำทีนะครับมันไม่มีนะผมเลยสร้างให้ใหม่เลยนะครับผมก็เล็งเห็นนะครับผู้ชายอาจจะไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะลำบากสักนิดนึงนะครับก็เลยสร้างห้องน้ำมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับหมู่บ้านของเราฮะทำไมผมต้องมาทำสิ่งต่างๆมากมายในที่ที่นี่นะครับถ้าเอาตรงๆเนี่ยผมเกิดการท้าทายเกิดขึ้นนะฮะเกิดมาจากที่นี่นะครับเป็นบ้านเกิดของผมเองและผมก็ออกไปจากที่นี่นะครับตั้งแต่ตัวเล็ก ๆอยู่เลยนะครับและผมก็ย้ายไปเรื่อยๆนะครับตามพ่อแม่นะครับไปทำงานที่ไหนก็ไปที่นั่นนะชีวิตลำบากลำบนครับก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะฮะผ่านพ้นมาจนถึงช่วงโควิดนะครับที่ผ่านมาหลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วก่อนที่จะเข้าโควิดประมาณช่วงประมาณสัก สี่ห้า ปีครับผมก็กลับมาเที่ยวบ้านนะฮะปกติแล้วผมกลับมาปีใหม่สงกรานต์แทบทุกปีอยู่แล้วนะมาดูเขาล้มหมูมาดูเขากราบไหว้เจ้าปู่อุปหาสกันนะก็ถามว่าทำไมต้องมาแก้บนกันนะครับบ้านเขาบอกว่าเขามาแก้บนในเรื่องของรถไถนะครับทำให้หน้าที่การงานดีทำไร่ทำสวนจะไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยชาวบ้านได้ตามสมใจนะฮะเขามาแก้บนกันนะครับตอนนั้นผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะฮะผมเลยเกิดความท้าทายเกิดขึ้นผมก็ได้ยกมือไหว้ท่วมหัวนะครับกับไม้กระดานสามแผ่นที่ชาวบ้านกราบไหว้กันนะผมก็ได้พูดว่าถ้าเจ้าปู่มีจริงนะครับตัวผมเองผมก็เป็นลูกหลานของเจ้าปู่เหมือนกันเกิดที่นี่เหมือนกันนะครับทำไมเจ้าปู่ปล่อยให้ลูกหลานจนได้ขนาดนี้นะครับปล่อยให้ชีวิตลำบากลำเค็ญเหมือนกันนะฮะล่อนเล่ทำงานไปเรื่อยนะผมก็เลยลั่นวาจาออกไปครับถ้าแน่จริงทำให้ผมรวยดูครับผมไม่ต้องเอาเงินล้านก็ได้ครับเอาแค่เงินหลักแสนก็พอนะถ้าเจ้าปู่แน่จริงนะครับปีหน้าผมจะมาแก้บนหัวหมูห้าสิบหัวเลยนะครับผมก็พูดตามภาษาวัยรุ่นทั่วๆไปนะครับเหมือนอารมณ์แค่เราอยากรู้อยากลองอะไรประมาณนี้เพราะว่าชีวิตมันก็ไม่มีอะไรเสียแล้วนะครับและหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งปีนะผมก็ได้จับเงินแสนจริงๆครับจากทั้งชีวิตผมไม่เคยจับแม้กระทั่งเงินหมื่นเลยนะสุดท้ายผมก็ต้องมาแก้บนตามนั้นครับหัวหมูห้าสิบหัวเป็นครั้งแรกของผมถัดมาครั้งที่สองนะครับก็ยังเห่าอยู่เหมือนเดิมนะผมก็ได้ไปท้าทายเจ้าปู่อีกเช่นเดิมนะครับบอกเจ้าปู่ว่ารอบแรกมันอาจจะฟุกนะฮะปีหน้าผมขอให้ผมได้จับเงินมากกว่าหนึ่งแสนได้แล้วผมจะกลับมาแก้บนด้วยไก่ร้อยเก้าตัวผมก็สัญญากับพ่อปู่ว่าถ้าผมได้จริงๆผมจะกลับมาพัฒนาที่นี่มาอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนจากพ่อปู่อีกเลยและทุกคนเชื่อไหมครับในปีนั้นผมได้จับเงินห้าแสนจังหวะนั้นใกล้โควิดพอดีนะผมก็ได้กลับมาเพื่อสร้างบ้านนะเป็นบ้านน็อกดาวน์เล็กๆเพื่อหวังจะกลับมานอนพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะอารมณ์คล้ายๆเหมือนเป็นบ้านพักตากอากาศอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายบ้านหลังน็อกดาวน์ที่ผมคิดไว้ครับก็กลายเป็นหลังใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะปีถัดมาผมก็ยังไม่เข็ดอีกนะครับเงินแสนผมได้จับแล้วผมอยากได้จับเงินล้านบ้างนะครับก็ไปบนพ่อปู่อีกเช่นเดิมครับผมได้มีเงินล้านเนี่ยผมจะสร้างรูปปั้นพ่อปู่ให้ใหม่และแล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆครับผม
ผม โดย ก็ ผม ชาว จะขึ้น ไทย ผมนะครับ แล้ว นะฮะ นะฮะ ครับ ผม ฮะ นะฮะ นะฮะ ครับ นะฮะ ผม ไหมครับ และ ผม เลย ครับ นะฮะ ครับ นะฮะ ผม ถ้า ครับ ปีนั้นที่ผมสร้างรูปปั้นพ่อปู่นะครับพวกเราตื่นเต้นกันมากๆเลยนะผมก็ได้จัดขบวนแห่รูปปั้นพ่อปู่นะครับก็มีชาวบ้านร่วมมาช่วยกันแห่นะครับเยอะพอสมควรเลยนะชาวบ้านที่นี่ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับ
ครับ นะฮะ เพราะโดยปกติแล้วเราไม่เคยมีรูปปั้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
แล้วผมก็ได้ไปสืบประวัตินะครับว่าเจ้าปู่ชื่ออะไรที่ไปที่มาเป็นยังไงนะก็ได้ค้นเข้าไปเจอของอาจารย์สงบทิพย์นาวานะครับปราชญ์ชาวบ้านนะครับคนสำคัญของอำเภอท่าปลานะครับให้ข้อมูลไว้นะผมก็เลยรู้ว่าเจ้าปู่เราชื่อเจ้าปู่อุปหาสนั่นเองจริงๆแล้วมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะสิ่งที่เราได้มามันอาจจะเกิดการกระทำของตัวเราเองมากกว่านะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับเจ้าปู่เลยก็ได้นะครับก็อย่างน้อยนะครับมันก็เกิดความเชื่อและความศรัทธาเกิดขึ้นในใจของเรานะเวลาเราอยากทำอะไรเนี่ยเราจะกล้าคิดกล้าทำอยู่เสมอก็เหมือนอารมณ์แบบว่าเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอะไรประมาณนี้ฮะจริงๆแล้วมันมีเรื่องราวอีกมากมายเลยนะครับที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองเลยนะถ้าเราเนี่ยยาวเหยียดนะครับน่าจะเบื่อหน้าดูนะส่วนประวัติบ้านห้วยสีเสียดเดิมทีแล้วเป็นชุมชนลาวล้านช้างนะฮะที่อยู่ในป่าและก็อยู่บนเขานะครับปกคลุมด้วยป่าไม้รกทึบนะฮะรอบๆของหมู่บ้านนะครับก็จะมีแต่ภูเขาล้อมรอบไปหมดเลยนะหมู่บ้านห้วยสีเสียดหมู่สิบสองตำบลผาเลือดนะก่อนหน้านี้คือหมู่ที่สิบนะครับในการปกครองของอำเภอท่าปลาที่จะถูกโอนมาเป็นหมู่ที่สิบสองนะครับหลังจากมีการสร้างเขื่อนสิริกิติ์ขึ้นมาแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับหมู่บ้านห้วยสีเสียดคือลาวล้านช้างนะฮะมีประเพณีและวัฒนธรรมต่างกันออกไปนะครับไม่เหมือนชาวอำเภอท่าปานะครับหมู่บ้านห้วยสีเสียดจะนับถือเจ้าปู่อุปหาสเป็นอย่างมากนะครับจะมีการเลี้ยงเจ้าปู่นะครับปีจะมีสองครั้งนะครับคือเลี้ยงลงกับเลี้ยงขึ้นนะการเลี้ยงลงนะครับจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนนะครับที่เราจะนำเมล็ดพันธุ์มาเพาะปลูกกันนะครับเช่นข้าวโพดอะไรเงี้ยเนาะส่วนการเลี้ยงขึ้นนะครับเกิดขึ้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรแล้วนะฮะการเลี้ยงเจ้าปู่ทั้งสองครั้งนะครับทางเข้าจ้ำนะครับหรือผู้ทำพิธีนะก็จะมีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับมาร่วมเสวยเครื่องเส้นไหว้ไปพร้อมๆกันนะครับเช่นเจ้าผาหม่นผาแดงผาแสงไปถึงแก่งต้องเจ้าห้วยเล็กห้วยน้อยให้มากินพร้อมๆกันข้อมูลนี้อาจารย์สงบทิพย์นาวาก็เรียบเรียงไว้นะครับจริงๆประวัติเยอะครับยาวเหยียดเลยนะฮะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับมีตั้งแต่หมู่บ้านห้วยสีเสียดในอดีตนะครับอยู่ในการปกครองของอาณาจักรล้านช้างนะฮะแล้วก็สมัยรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่หกนะครับก็ได้ปรับเปลี่ยนการปกครองไล่มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับก็เอาแค่นี้ก่อนนะกันนะครับเป็นพอคร่าวๆให้พอรู้จักบ้านห้วยสีเสียดของเราบ้างนะครับประวัติของพันดีพันดำนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างกับห้วยสีเสียดเป็นสองพี่น้องที่ถูกลืมครับแล้วก็ไม่ได้มีใครกล่าวขานกันมานานแล้วนะฮะรอบหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับตอกย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะเป็นเรื่องเล่าและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะฮะไม่ต้องเชื่ออะไรเลยก็ได้นะครับอ๋อผมลืมอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเล่ามาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับที่บอกว่ามีการล้มหมูกันตั้งแต่ไหนแต่ไรในปีนี้นะครับไม่มีการล้มหมูแล้วนะครับก็จะมีแค่หัวหมูครับผมแล้วก็ไก่ต้มนะฮะแล้วก็มีผลไม้ครับของหวานอะไรอย่างเงี้ยฮะปีนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมชอบมากๆเลยนะไม่มีคนล้มหมูเลยนะครับภาพพจน์บริบทหรือพฤติกรรมของหมู่บ้านห้วยสีเสียดค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะตามยุคตามสมัยนะครับปีหน้าผมจะสร้างรูปปั้นเจ้าปู่ภูซางนะครับผมอาจจะบนไข่ไว้ประมาณ
นะฮะ นะครับ นะฮะ ครับ นะฮะ แต่ เมื่อ ครับ จริง ครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ นะฮะ ครับ นะฮะ ก็จะ แตก หนึ่ง ครับ นะฮะ ก่อน ส่วน ส่วน นะฮะ รวม นะฮะ ก็ เอา ส่วน นะฮะ เรื่อง มัน คือ ที่ นะฮะ นะฮะ คือ ครับ นะฮะ
สามพัน ฟองเนาะแก้บนเสร็จก็แจกทั้งหมู่บ้านครับผมอย่างน้อยๆเวลาผมบนอะไรสักครั้งหนึ่งนะก็มีประโยชน์ให้กับชาวบ้านบ้างนะครับอาจจะไม่มากก็น้อยนะฮะอย่างน้อยๆนะครับสิ่งที่ผมทำก็อาจเกิดความรักความแน่นแฟ้นกับหมู่บ้านของเรามากขึ้นนะฮะมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับใครฟังจบบ้างครับยังไงก็ขอบคุณที่รับฟังกันมาและติดตามกันมาด้วยนะฮะ